สองดอก ตัวนี้ <laughs> โอ้ ตัวนี้ บินหนึ่งเนาะจ้ะ นี่แต่แนวกินตัวนี้กันถือกินไปน้ำอยู่ นะฮะ อีกดอกหน่อย ดอกนี่มาปวด <laughs> ไหนคือจังสีไข่แม่เนาะ ดอกสวย กำลังออกอยู่เนาะจ้ะ เห็ดผึ่งไข่ สวัสดีจ้าแม่นาพาหล่อเด้อจ้ะ พอกันอีกแล้วจ้ะในเสาร์ของวันที่ 14 ตุลาคม พศ 2567 เนาะจ้ะ พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้ เปลี่ยนพิกัด เมื่อวานไปพิกัดบ้านน้องแปด เห็ดออกใหม่ เห็ดโจรเต็มตาหันมีแต่เห็ดกอแดงเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่น่ะมาคนเดียวก็เลยมาเปลี่ยนพิกัดมาบ้านน้องแมกตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเนาะจ้ะ หา เลาะแถวปลาลางว่าเห็ดเพิ่นสิเริ่มออกหรือว่าจังไดเนาะจ้ะ แม่นากะสิอันมาแบบใดล่ะสิว่ามาจังไดล่ะ มาสำรวจเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเพิ่นสิออกใหม่หรือจังไดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เป็นหน่วยสำรวจก่อน <laughs> ถ้าว่ามีหรือว่ามีก็สิได้ฮู้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องตามแม่นามาเลยว่าสิมีเห็ดหยังแหน่เนาะจ้ะ เขามาปรับกระจือปรับเด้อจ้ะ สามดอกสามดอกจ้ะโอ้ยแบบงามเลย เอ๊ะหมด สามดอกจ้า แบบจุ่มๆเลย สองดอก ตัวนี้ <laughs> โอ้ ตัวนี้ บินหนึ่งเนาะจ้ะ นี่แต่แนวกินตัวนี้กันถือกินไปน้ำอยู่ สีขาวไปสามดอก โอ้ย มีแต่แนวออกใหม่ เอ้ย มีแต่ของใหม่ๆเลยจ้ะมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดหยัง <laughs> คือดอกหน่อยใส่เฮ็ดกอดอก <laughs> เอ้ย นะฮะ ค่ะเพิ่นออกก็งามอยู่ได้ละเนาะ มันขึ้นมาหายากแต่บุละมึง <laughs> สิเศร้าก็บ่เศร้าเฮ็ดให้แต่คิดฮอด บ่ให้เห็นเลย <laughs> เศร้าออกเลยไข่อยู่นี่ก็เห็นอยู่ เดี๋ยวก็บานเดี๋ยวก็ตูม บ่เบิดดอก <laughs> คู่ปีเกี่ยวเขาแล้วก็ยังเกิดอยู่เด้อจ้ะ นี่ <laughs> มันสิล่ะมันเกิด เห็ดแดง คันเราบ่มี ก็มีเห็ดนั่นเห็ดนี่ขึ้นมาอยู่เด้ แยกไม่ได้เลย หน้าเกี่ยวเขาก็ เกี่ยวเขาเลย เห็ดบดมาจ้ะ นี่เพิ่นก็สิมีไปเรื่อยๆพอได้กินได้เล่มไปติ เห็ดนี่ก็ปีนี้ต่างกว่าคู่ปีเลยจ้ะ แบ่งเป็นโซนโอ้ยตกใจ เป็นโซนตัว นอกหมองที่เขาออกหลายๆเขาไปเบิ่งก็บ่เห็น นอกหมองย่างไกลซื่อๆหลาย จักเป็นจังไดนะโอ้ยตัวนี้ก็ ขา มีอันแมงอันนี้แหละกินเพิ่นนี่ <laughs> นี่โลกเข้าขอนไปละบ่คือทำคำทำนายเพิ่นละบ่น้อ คือเป็นแบบนี้ เว้าไปสนะเนาะ <laughs> เอ้ย บ่มีแนว <laughs> สิเว้า คันว่าเบิดเพิ่นยังดอกหน่อย <laughs> นี่ไปเรื่อยๆเฮ็ดให้คิดฮอดคิดฮอดแท้เนาะ ข่อยบ่ได้เศร้าเก็บเจ้าเนี่ยเอ้า <laughs> จัดไปเท่าที่มี <laughs> มีแบบไหนเอาแบบนั้น นี่บ่ได้ก็ขอเก็บไปโอ้ย ดอกโอ้ย เฮ็ดเพิ่งไข่ได้จ้ะ ส่วนนี้กำลังเกิด มีแต่ดอกน้อยๆ ดอกน้อยเพิ่นก็มีด้วยจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ โอ้ยบ่เบิดดอกนี่ดอกน้อยก็มีจ้ะ <laughs> เออ อีกดอกน้อย ดอกน้อยเขาเอาได้อยู่บ่อะไร โอ้ อันนี้ซื่อๆก็ <laughs> เด่นออกอะ ใส่หมูไปเนาะ โอ้ยเดี๋ยวจะส่วนคือว่านะ ไปเอาปกไว้น้ำ ดอกนี่มาปวด <laughs> ไหนคือจังสีไข่แม่เนาะ ดอกสวยๆ กำลังออกอยู่เนาะจ้ะ เห็ดเผิ่งไข่ เอาละเนาะพี่น้องเมื่อใดเนาะจ้ะ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานเบิ่งมานี่ มีเห็ดหยังแหน่ <laughs> เบิ่งเอาพี่น้อง เห็ดออกใหม่เนาะ มื้อนี้ก็บ่หมานคือเมื่อวานเมื่อวานเต็มตา มื้อนี้แข็งใหญ่เติบอยู่จ้ะ เมื่อวานพาพี่พาน้องเขาบ้านน้องแปะ กำลังออกคือกันหันส่งสีลายกว่าทั้งบ้านน้องเมกอยู่เนาะจ้ะบ้านน้องเมกมาจอบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าสิมีบ่ โอ้ย คนกะหลาย ย่างไปทางใด ก็มีแต่ป่า <laughs> เห็ดจักเท่าใดห่มในดอกหนึ่งเนาะจ้ะเพิ่นหรือเพิ่นกำลังสิออกบ่จัก มันก็บ่มีดอกใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ เฮ็ดอืดเฮ็ดจังไดจังว่าแม่นะจุ่มอยู่ผู้เดียวว่าสิเบิดก็บ่เบิด คันว่าสิเบิดผันดอกน้อยออกมาอยู่เนาะจ้ะ เอ้าซ้ำนี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง แม่นะก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันเข้ามาเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แม่นะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อจ้ะ ลาพี่ลาน้องเนาะจ้าพอก็แม่นะใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า